สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ AueGoFoward นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่โชว์รูมอีซุซุอ่างทองเอเซียนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของตัวรถ อีซุซุนะครับ ดีแม็ก ตัวใหม่เลยนะครับของปีรุ่นปี สองพันยี่สิบ นะครับผมโอเคครับแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมีแขกรับเชิญคนพิเศษนะครับชื่อว่าน้องแอร์ครับผมวันนี้นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
วันนี้น้องแอร์นะครับจะมาให้ข้อมูลของเรานะครับเกี่ยวกับเรื่องอตัวรถยนต์ตัวเครื่องยนต์นะครับและเราจะมาดูรายละเอียดกันคร่าวๆนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับตัวรถรุ่นที่เราจะมาแนะนำรุ่นแรกนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะให้น้องแอร์นะครับช่วยเรานะครับปรึกษาว่าเรื่องราคาเรื่องรุ่นนะครับอ่าเดี๋ยวจะถามน้องแอร์เลยแล้วกันแอร์ครับอ่ารุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นตัวไหนและราคาเท่าไหร่ครับ
ได้ครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Space Cab ครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว S นะครับผม
อ๋อ
ก็อ่าเครื่องยนต์ตัวนี้จะอยู่ที่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power แรงม้าอยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าครับส่วนแรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่
อืม
สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับผม
โอ้โหแรงพอตัวใช้ได้เห็นได้ข่าวว่าเครื่องยนต์ตัว
ครับแรงครับ
Blue Power หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Gen สอง ใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ครับผม
มีการปรับปรุงเรื่องของอัตราเร่งที่ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่แรงม้าแรงบิดเท่าเดิมจริงแต่ขับสนุกมากยิ่งขึ้นถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคตัวนี้ผมถามนิดนึงครับอันนี้ถามแทนลูกค้าคือคนที่สนใจรุ่นนี้ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าในกลุ่มไหนครับ
ครับพี่ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าอ่ากลุ่มรถแต่งซิ่งซะมากกว่าพี่กลุ่มแต่งซิ่งไปจนถึงกลุ่มบน
รถแต่งซิ่ง อ๋อโอ้โห
ครับผมสามารถนำมาอ่าแต่งเป็นรถซิ่งสวยๆได้ครับผม
อืมเห็นอย่างพวกคนที่เคยออกไปตามท้องถนนเนี่ยจะใส่ล้อมงล้อแม็กกันมีด้วยใช่ไหมรุ่นนี้ใช่ไหมคือรุ่นนี้
มีครับก็คือจะเป็นรุ่นนี้เลยครับผม
อ๋อโอเคคืออย่างนี้ครับแล้วถ้าตัวอย่างตัวนี้เอาไปขนของอะไรโอเคไหมผมถามนิดนึงเรื่องของพลังเพียงพอไหมเครื่องยนต์เนี่ย
อ่าเครื่องยนต์กำลังเนี่ยแรงม้าเนี่ยมันเพียงพอต่อการบรรทุกอยู่แล้วครับผม
อ
น้ำหนักืการบรรทุกเนี่ยอ่ามันได้สูงสุดที่
ม ประมาณเท่าไหร่ครับ
คือถ้าเป็นตัวนี้ครับน้ำหนักบรรทุกมันจะอยู่ที่ตันครึ่งครับผม
อืมก็ขนของค่อนข้างได้เยอะนะแต่ถ้าเราสมมุติว่าจะสมมุติว่าถ้าเราจะเพิ่มการ
ได้เยอะครับได้เยอะ
รับน้ำหนักเนี่ยเราสามารถไปเสริมแหนบอะไรได้ใช่ไหมครับ
ทำได้ครับสามารถทำได้ครับผม
อ๋อก็อาจจะเพิ่มเป็นสองตันกว่าสามตันได้อ๋อโอเค
ใช่ครับใช่ครับแล้วแต่ว่าจะเอาไปใช้ลักษณะงานแบบไหน
แบบไหน
ครับผม
โอเคผมว่านะแล้วตอนนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็คงอยากรู้นะครับว่าตัวรุ่นใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมีตัวออปชันอะไรที่ต่างกันกับตัวเก่าบ้างเดี๋ยวจะให้น้องแอร์ช่วยบอกทีละจุดแล้วกันนะครับเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้านะครับก่อนเลย
ครับผมด้านหน้าครับด้านหน้ามันปรับอ่าปรับเปลี่ยน
มีอะไรบ้างครับน้องแอร์
รูปโฉมใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องไฟ
อ๋อ ครับ
ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวไงครับในจุดของการวางนะครับก็คือจะปรับเปลี่ยนมาวางอยู่ด้านล่างไฟเลี้ยวแยกจากโคมบนมานะครับต่างจากรุ่นเดิมก็คือตรงนี้
ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยว ครับผม โอ้ อย่างนี้มันได้ความปลอดภัยมากขึ้นถูกไหมครับน้องแอร์
ใช่ครับมันสามารถมองไฟเลี้ยวได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับเพราะแยกกันครับผม
พอแยกกันเนาะ ครับผมอ่าแล้วมีตรงไหนอีกครับ
อ่
ที่แตกต่างกับตัวเดิม
ในส่วนของ อ่าด้านหน้าเนี่ยมันก็จะคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับที่ปรับเปลี่ยนครับผมื
อ มไฟหน้าสวยมากนะครับต้องบอกเลย
ครับไฟหน้าปรับเปลี่ยนใหม่
นี่คือกระจังหน้าทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดเลยไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ชุดนี้โอเคนะครับแล้วกระโปรงหน้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมครับอันนี้ผมถามข้อมูล
อ่าก็เรื่อง body กับมิติตัวรถก็จะมีการเปลี่ยนแปลงให้ดูปราดเปรียวยิ่งขึ้นนะครับผมให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นครับ
อ๋อ โอเคแล้วผมเคยดูในโฆษณาที่มันจะมีเรื่องของตัวปัดน้ำฝนที่มันฉีดมาพร้อมกับที่ปัดมันอยู่ในตัวท็อปอย่างเดียวใช่ไหม
อ่าตัวนั้นจะอยู่ในตัวตัวท็อปครับผม
อ๋อโอเคถ้าตัวรุ่นเตี้ยจะไม่ได้ถูกไหมครับอ่าโอเค
จะไม่มีครับจะไม่มีครับผม
เดี๋ยวไปดูตรงข้างๆต่อไหมน้องแอร์บอกให้ลูกค้าอยากรู้หน่อยว่า
ได้ครับได้ ได้เลยครับ
ถ้าซื้อรุ่นนี้ไปได้อะไรบ้างครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาอยู่ในส่วนของตัวด้านข้างของรถนะครับตัว Isuzu D-Max นะครับรุ่นตัว S นะครับราคา หกแสนห้าพัน ถูกไหมครับน้องแอร์
ใช่ครับถูกต้องครับผม
ทีเนี้ยน้องแอร์เดี๋ยวจะไล่จากช่วงล้อไปให้ลูกค้าทราบก่อนแล้วกันว่าล้อตัวนี้เป็นล้อขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ
ได้เลยครับได้เลย
อ่าโอเคครับน้องแอร์เชิญเลย
ครับผม
ครับ
ในส่วนของล้อครับตัวนี้ก็ยังคงเป็นกระทะเหมือนเดิมแต่ว่าในส่วนของตัวซีรีส์ยางกับยี่ห้อยางก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับอย่างตัวเนี้ยจะเป็นอ่ายางขนาด
อืม
สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ นะครับทับสิบห้าครับผมแต่ว่ายางเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นของ
อืมครับผม
Bridgestone นะครับซึ่งให้ความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตัวยางนะครับความหนาของยางเพิ่มขึ้นจากตัวเก่า
อ๋อ โอ้โหแล้ว
ครับผม ก็จะทำให้การวิ่งเนี่ยนุ่มนวลยิ่งขึ้นครับ
อืมแต่แต่ว่าล้อเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าชอบไปเปลี่ยนเป็นล้อแม็กใช่ไหม
ใช่ครับต้องไปเปลี่ยนเป็นล้อแม็กครับก็คือจะทำให้เป็นรถซิ่งอะไรครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหน
โอเค โอเค ได้ครับแล้วเรื่องช่วงล่างล่ะครับมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม่จากตัวเก่า
อาช่วงล่างครับด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นแบบอิสระปีกนกสองชั้นนะครับ
ปีกนกอืม
อ่าพร้อมคอยสปริงนะครับ
อ๋อ
มันจะทำให้รถเนี่ยนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นการบังคับเข้าเลี้ยวการเกาะถนนเนี่ยมันจะดียิ่งขึ้นครับผม
แล้วก็เกาะถนน ดีขึ้น โอ้โหดีมากๆเลยแล้วส่วนช่วงของเรื่องอ่าเขาเรียกว่าโครงสร้างรถที่มันแบบว่า safety ยังไงบ้างไหมคือมีอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ อ่าถ้าพูดถึงระบบความปลอดภัยที่ให้มาเพิ่มจากตัวเก่าอะครับอ่ามันจะมีระบบ
อ่า ครับ
เอ บี เอส ติดตัวรถมาเลย
ครับ
อ่าแล้วก็ระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเนี่ยมีติดรถมาให้เลยพร้อมกับระบบเสริมแรงเบรก
อ่าอีบีดีมีให้ครับผม อ่า บีเอ
นะครับที่เสริมมาให้เลยครับผมโดยที่อ่ารุ่นก่อนเนี่ยจะไม่มีในส่วนของตรงนี้ครับผม
สำหรับเบรกมีให้ครับผม อ๋อ เท่ากับว่าคุณลูกค้าซื้อตัว S ไปเนี่ยได้ความปลอดภัยเสริมขึ้นมาตั้งหลายอย่างนะครับ
ใช่ครับ
โอ้ดีมากๆแล้วเดี๋ยวไปดูเรื่องของตัว cab ได้ไหมน้องแอร์
ได้ครับผม
present ให้หน่อยว่าเอ๊ะ cab ตัวนี้มันเปิดกว้างอะไรยังไงได้เท่าไหร่ไหมขึ้นลงง่ายไหมนะครับอ่ารบกวนหน่อยครับ
ได้ครับ ครับขออนุญาตนะครับ
ครับผม
อ่าเนี่ยครับพี่ถ้าดูจากอ่าตัวแคปด้านข้างก็คือจะ
อืม
กว้างขึ้นนะครับแล้วก็ สามารถเข้ารถเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้น
โหนี่เปิดกี่องศาครับเนี่ยมันกว้างมากเลย
อ่าเก้าสิบองศาเลยครับผม
มันตรงเลยนะ
ใช่ครับตรงเลยครับผม
มันทำให้เรายกของอะไรขึ้นง่ายมากนะครับน้องแอร์
ครับ
เอออย่างนี้นี่คนที่ user มองที่จะใช้งานอยู่นะณปัจจุบันนี้เนาะ
ครับผม
มันเอาไปใช้ได้หลายอย่างนะ
ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็ในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยในส่วนของถ้าเกิดว่ามีลูกเด็กเล็กแดง
ครับ
ที่จะต้องอ่าใช้เบาะเด็กในส่วนของตรงเนี้ยจะมีตัวล็อก อ่าถุงลมนิรภัยให้ด้วยครับกันถุงลมแตกใส่นะครับผม
โอ้โหนี่ นี่ตัวเริ่มต้นให้ขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ให้มาแล้วครับระบบความปลอดภัยตัวนี้มีให้แล้วนะครับแล้วก็
โอ้โห คือ ครอบครัวเล็กๆใช้ได้เลยนะ
ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย
มีคาร์ซีทเนาะเอามาตั้งแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องถุงลมใบกระแทก
ใช่ครับผม
ก็สามารถปิดบิดไว้ก่อน
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วผมเห็นมันยื่นตัวนี้ออกมาเนี่ยที่เปิดนี่คือตัวใหม่เฉพาะตัวใหม่ใช่ไหมครับที่ทำออกมา
อ่าใช่ครับ เพราะว่าทำให้การเปิดเนี่ย
ครับ
ปกติเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ข้างในเวลาเปิดเนี่ยก็ต้องมาคำหา
ครับ
อันนี้ทำให้การเข้าเนี่ยลำบาก
โอ้โห
ตัวนี้ก็คือจะดึงออกมาด้านข้างเพื่อให้เข้ารถเนี่ย
โอ้โหมันทำ
คนเข้ารถจากด้านนอกสะดวกยิ่งขึ้นครับผม
ทำได้ดีมากออกแบบได้ดีมากนะครับต้องต้องขอชมเลยอีซุซุรุ่นปีตัวใหม่นี้ผมว่าให้อะไรมาครบครันมากมากมายแล้วยังจะให้เรื่องของความสะดวกสบายที่เอ๊ะบางทีเราก็ไม่ได้คิดนะว่าจุดอย่างนี้เล็กๆเนี่ยมันก็ช่วยให้เรื่องของการเข้าออกนะครับเป็นไปได้ง่ายนะครับอย่างคนเพิ่งซื้อรถมาใหม่ก็ไม่ต้องคำหาด้วยเปิดเข้าได้เลยใช่ไหมน้องแอร์
ครับ ครับ ใช่ครับ
อ่าโอเคทางนั้นปิดไปก่อนมาเรามาดูด้านหลังต่อดีกว่าน้องแอร์โอเคครับเดี๋ยวเรามาอยู่ตรงช่วงด้านหลังกันละเราจะให้มาดูว่าเรื่องของการปรับเปลี่ยนอ่าเรื่องของตัวที่เขาดีไซน์ใหม่นะครับแล้วก็เรื่องของการใช้งานเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้น้องแอร์คุยกับเราไปคร่าวๆน้องแอร์ครับอ่าเริ่มก่อนเลยตัวเรื่องของไฟเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ได้ครับ อ่าไฟก็จะมีการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนรูปทรงใหม่ครับ ก็คือจะทำให้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นกว่าตัวเก่า
อืม อ๋อ
แล้วก็ลักษณะของการแยกไฟเนี่ยก็ยังดีเหมือนเดิม
อืม
ทำให้สังเกตไฟเนี่ยด้านท้ายได้ง่ายยิ่งขึ้นครับผม
ไฟมันใหญ่ยาวมากนะน้องแอร์นะ
ใช่ครับ ใหญ่ยาวกว่าเดิม แล้วก็ในส่วนของตัวอ่าประตูด้านหลังนะครับ
อ๋อประตูท้ายอ่า
ในการเปิดเนี่ย มันจะมีอ่าเขาเรียกว่าน้ำหนักเนี่ยดีกว่าเก่านะครับ
อ่าผมรู้สึกเหมือนกัน
เวลาปิดก็ครับปิดง่ายนะครับปิดง่ายปิดคล่องกว่าเก่า
อ่า เปิดก็ง่ายนะปิดก็ง่ายนะผมรู้สึกเลย
ใช่ครับเพราะว่าด้วยเรื่องน้ำหนักเนี่ยดีขึ้นครับผม
อ่าด้วยน้ำหนักผมรู้สึกว่าผู้หญิงยังเปิดขึ้นปิดได้ด้วยนะครับ
ครับ
โอเคนะมือจับใหญ่ใช้ได้เลยน้องแอร์
ครับผม
แต่ผมเห็นไอ้ตรงนี้มันล้นๆเนี่ยมันมันมันไม่มีกันชนท้ายเหรอครับหรือไงน้องแอร์
ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของตัว S อะครับ จะไม่มีกันชนท้ายให้ครับผม ส่วนกันชนท้ายเนี่ยในแต่ละรุ่นเนี่ย
อ๋อ
อ่า มันจะมีตั้งแต่ตัว แอล ดี เอ ขึ้นไปครับผม
อืมตั้งแต่ตัว แอล ดี เอ นะครับ
ใช่ครับ
แอล ดี เอ นี่คือรุ่นรองท็อปของตัวเตี้ยไหม
ใช่ครับผม
โอเค ยอดเยี่ยมทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปข้างๆดีกว่าข้างหลังน่าจะหมดแล้วเนาะตอนนี้เรามาอยู่ในด้านของฝั่งคนขับนะน้องแอร์เนาะ
ครับ ใช่ครับผม
เดี๋ยวจะให้น้องแอร์ช่วยบอกหน่อยว่าเอ๊ะในส่วนของด้านคนขับเนี่ยมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากตัวเดิมบ้างแล้วกัน
ครับได้เลยครับ
อ่าแล้วก็เรื่องระบบกุญจงกุญแจเนี่ยใช้รีโมทหรืออะไรยังไงตัวเริ่มต้นนะครับ
ได้ครับผม
โอเคน้องแอร์บอกหน่อย
อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมเปิดประตูให้
อ๋อครับผม
ในส่วนของอ่าด้านคนขับนะครับกุญแจ
ครับ
อันนี้ยังเป็นในส่วนของกุญแจเนี่ยอ่าตัวกุญแจธรรมดาอยู่
ธรรมดาโอเค
นะครับ ในส่วนของที่ปรับเปลี่ยนขึ้นมาในส่วนของตัวนี้นะครับตัว S จะมีในส่วนของการปรับกระจกมองข้าง ที่เป็นปรับบานกระจกนะครับที่ใช้ส่องเนี่ยแบบไฟฟ้าแล้วครับผม
โอ้ได้แบบไฟฟ้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมตัวเก่าไม่มี
ใช่ครับ ตัวเก่าไม่มีแล้วครับตัวเก่าไม่มีแล้วครับผม
อ่าตัวเก่าไม่มีอ่าโอเค
แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์
ครับ
นะครับมีการปรับเปลี่ยนใหม่ให้เข้าเกียร์ในง่ายกว่าเดิม อย่างกรณีตัวเก่าต้องดันให้สุดแล้วขึ้นไปเกียร์
อ๋อ
R ถึงจะเข้าเกียร์แล้วต้องรอฟังเสียงสัญญาณครับ เสียงตี๊ดถึงจะรู้ว่าเข้าเกียร์ถอยหลัง
อ๋อ
แต่ตัวเนี้ยเป็นระบบแบบวงแหวนนะครับดึงขึ้นนะครับผม
วงแหวนนะ โหปลอดภัยนะถ้าถ้าอย่างเงี้ยเราต้องดึงขึ้นมันถึงจะเข้านะครับต้องต้องบอกเลยว่าปลอดภัยจริงโอเค
ใช่ครับปลอดภัยกว่าเดิม ครับผม
ทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปดูภายในกันไหมน้องแอร์
ได้ครับ
โอเคแอร์ครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาอยู่ในรถแล้วอะทีเนี้ยพี่อยากรู้ว่าภายในเนี่ยกับตัวเดิมและตัวใหม่เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างเอาเริ่มตั้งแต่คอนโซลก็ได้
ครับผม อ่าคอนโซลนะครับออกแบบใหม่แน่นอนครับอ่าอย่างกรณีตัวเก่าเนี่ยก็ถามว่าสวยก็สวยอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยออกแบบใหม่สวยกว่าเดิมครับผม
ครับ
มีการ
อ๋อ
built-in ใหม่นะครับ แล้วก็อ่าในส่วนของพวกเครื่องเล่นวิทยุนะครับ มันก็จะจัดจัดวางใหม่ให้ดูเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น
อื มเออดีนะมีช่องเหลือใส่
ครับผม มีช่องวางวางโทรศัพท์ได้
วางตัง
วางเงินได้ครับผมแต่แต่ซ่อนไม่ได้นะ
โอเค ซ่อนไม่ได้อย่างนี้หนีเมียไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้อ่ะต่อแล้วช่วงระบบแอร์ล่ะ
ครับผม ไม่ได้เลยครับไม่ได้ ครับผม อ่าระบบแอร์ยังคงเป็นอ่าแบบอนาล็อกเหมือนเดิมครับยังไม่ได้เป็นแบบดิจิตอลแต่ว่ามีการเพิ่มลวดลายเข้าไปครับผม
โอ้ยแต่สวยนะ แต่สวยนะ ลวดลายสวยอ่ะเนี่ยใส่เป็น
ทำให้ดูง่ายยิ่งขึ้นใช่ครับ
no black สวยมากเลยสวยมากเลยต้องชมเลยว่าอีซุออกแบบทำการบ้านมาดีมากณวันนี้ผมเชื่อว่าเขายังจะคงเป็น
ครับผม ครับ
number one number two อยู่ตลอดเหมือนเดิมนะครับยังติดไล่กับ
ใช่ครับผม
Revo เนาะเพราะรีโวนี่ยอดขายใกล้เคียงกันกับอีซุที่สุดละ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับผม
อ่าเดี๋ยวพี่จะถามอีกนิดนึงว่าไอตัวนี้มันคืออะไรครับที่ว่ามันมีไฟตัวเนี้ย
อ่าตัวนี้จะเป็นการเตือนการทำงานของระบบ belt ครับระบบอ่าความปลอดภัยของตัวรถ
อ๋อ อ๋อ
อย่างกรณีถ้าไม่คาดเข็มขัดนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะขึ้นเตือนครับให้คาดเข็มขัด
อ๋อจะขึ้นเตือน
พร้อมกับเสียงเตือนด้วยครับ
อืม
ถ้าไม่คาดเข็มขัดนะครับผม
อ๋อ คนนั่งเนี่ยนะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อดีมีเซ็นเซอร์นะมีเซ็นเซอร์
ใช่ครับ จะเน้นเรื่องความปลอดภัยนะครับ
อ๋อโอเคตัวนี้มีช่องไอ้อย่างเงี้ยมาให้กี่ช่องครับต้องถามแทนลูกค้านิดนึง
อ่าถ้าเป็นในส่วนของช่องเสียบอ่าแปลงไฟนะครับสิบสองโวลต์ก็จะมีมาให้หนึ่งช่องครับผม
ใช่ใช่ หนึ่งช่องนะโอเค
ในส่วนของตัวตัว S ครับผม
ได้เลยแล้วเกียร์ระบบที่บนวงแหวนนี่คือมันยังไงฮะไหนลองลองเข้าให้ดูหน่อยเผื่อลูกค้า
อ่าก็คือกรณีถ้าเกิดว่าต้องการอ่าต้องการเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ
ครับผม
ให้ดึงวงแหวนขึ้นแบบนี้ครับ
อ่า
แล้วก็ดันไปที่ตำแหน่งเกียร์
อ๋อ
R ครับผมก็จะเป็นการเข้าเกียร์ถอยหลัง
ป้องกันการเข้าผิดเกียร์ที่ว่ารถชอบตกโชว์รูมหรืออะไรที่ผมได้ยินข่าวมาบ่อยๆใช่ไหมดีมากเลยเดินหน้าหก
ใช่ครับผม ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลย
speed ใช่ไหมคันนี้
ใช่ครับหก speed ครับ
โอเคครับน้องแอร์แล้วภายไอภายในพวกตัวเรือนไมล์มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับจากรุ่นเดิม
ครับผม ถ้าเป็นในส่วนของพวกคอนโซลกับตัวอ่าพวงมาลัยแล้วมีการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงรูปแบบครับผมรูปโฉม
อ่า อ๋อ อ๋อ
อ่าทำให้พวงมาลัยเนี่ยจับกระชับ นะครับกับจับกระชับง่ายยิ่งขึ้น
อืม ไหนจับดูซิเออกระชับมากขึ้นอ๋อพวงมาลัยเหรอครับโอเค
จากตัวเก่าอ๋อหมายถึงพวงมาลัยครับไม่ใช่ผม ครับผม
เออนี่โอเคนะเนี่ยผมว่ามันทรงออกแบบสวยมากอะสามก้านสปอร์ตมากเลย
ใช่ครับ ใช่ครับผมจะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น
โอเคแล้วมีอะไรเด่นๆอีกไหมครับในนี้มีไหมน้องแอร์หมดหรือยังในราคาตัวเริ่มต้น
อ่าอย่างในส่วนของตัว S นะครับจะให้ให้จะเน้นในส่วนของเรื่องความปลอดภัยที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ครับผม อ๋อความปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิม
เน้นในเรื่องของความหรูหราที่มากขึ้นกว่าเดิม
ความหรูหรามากขึ้นกว่าเดิม
นะครับแล้วก็รูปทรง
อ่ารูปทรง
รอบอ่าครับที่มีการปรับเปลี่ยนให้ดูหรูหรายิ่งกว่าเดิม
โอเคแต่มิติรถเวลาเรานั่งไม่แคบในผู้โดยสารยังเท่าเดิมใช่ไหมไม่ได้กว้างไม่ได้แคบลง
ครับผม อ่ามิติภายในห้องโดยสารตัว S มีการปรับปรับให้กว้างยิ่งขึ้นครับ
กว้างยิ่งขึ้นเหรออ๋อ
ครับกว้างยิ่งขึ้นทำให้การนั่งภายในตัวรถเนี่ยดูโอโถมากยิ่งขึ้น
ผมได้ยินมาว่าไอ้ตัวเบาะเนี่ยเวลาเรานั่งมันจะเป็น bucket seat เพราะว่าตัวเก่าไม่เป็นใช่จริงจริงไหมอันนี้จริงไหม
จริงครับจริงเพราะว่ามันจะมีการโอบกระชับสังเกตดีนะครับถ้านั่งถ้าเกิดว่าเบาะแบบเนี้ยเวลาที่เราเข้าโค้งหนักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือคนนั่งเนี่ยจะไม่มีการหลุดออกจากเบาะนะครับทำให้การนั่งลดอาการเมื่อยล้านะครับในการนั่งในการขับขี่
เออผมรู้สึกนั่งกระชับมากเลยครับ เออ อ่า อ๋อ อืม เยี่ยมไปเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวในส่วนสุดท้ายนะครับ เรามาดูของตัวเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power Gen สอง ที่เขาว่าปรับเปลี่ยนมากระฉับกระเฉงมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมขับแล้วสนุกกว่าเดิมนั่นเอง มาดูครับว่าตัวเครื่องยนต์ห้องเครื่องเป็นยังไงครับ มาดูด้วยกันใกล้ๆก็ได้ โอเค น้องแอร์ครับ มันตัวนี้มันเป็นฝาปิดเครื่องเหรอ
ใช่ครับเป็นฝาปิดเครื่องครับทำมาให้อ่าดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นครับผม
อ๋อ มันดูสวยนะ มันมันมัน
ใช่ครับเป็นเอกลักษณ์
เหมาะเลยว่าเป็น Blue Power เพราะว่าเป็นพลังงานสะอาดอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับผมถูกครับ
อ๋อปล่อยมลพิษน้อยนี่ได้ข่าวใช่ไหม
ใช่ครับปล่อยมลพิษน้อยมากครับแล้วก็ในส่วนของตัวการจัดวางเครื่องยนต์เนี่ย
อืม ครับ
ก็จัดวางได้ดียิ่งขึ้นครับ
เห็นได้ข่าวได้ยินมาว่ารถเก็บเสียงได้ดีมากด้วยรุ่นนี้
ก็คือ ใช่ครับเงียบกว่าเดิมครับผม
โอ้โห ต้องบอกเลยว่ามันใกล้เคียงรถเก๋งหรูเข้าไปทุกทีแล้วนะ
ใช่ครับ
นี่เป็นรถกระบะแบบที่ออกแบบมาได้ประเด็นนีดมากๆ
ครับ
เครื่องยนต์ก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับเครื่องยนต์จะประมาณนี้
มี ถ้าร้อยอ่าตัว หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ จะเป็นบล็อกนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับบล็อกนี้เลยครับ
ไม่ว่าจะตัวยกสูงที่เป็น หนึ่งจุดเก้า ก็บล็อกนี้เลย
ใช่ครับบล็อกเดียวกันครับ
โอเคเปิดฝากระโปรงมาจะเจอแบบนี้
เจอแบบนี้แน่นอนครับผม
โอเค ได้ครับน้องแอร์ วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องแอร์มากๆนะที่มาให้ความรู้นะครับ
ครับ
เรื่องของรายละเอียดตัวรถ
ครับพี่
นะครับ ในรุ่นตัว S ใช่ไหม
ตัว S ครับ
ราคาหกแสนห้าพัน
ใช่ครับ
นะครับ กับที่คุณได้เรื่องของอุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นเรื่องความปลอดภัยนะครับ มากมายเลย
ครับ
นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ยิ่งใครที่จะเอาไปเน้นไปแต่งซิ่งใช่ไหมน้องแอร์คันนี้เหมาะใช่ไหม
ใช่ครับผม เหมาะครับเหมาะ
อ่าไปใส่ล้อแม็กลายสวยๆของคุณที่คุณต้องการได้เลยนะครับก็รีบออกจากศูนย์รีบไป
ครับ
turn นะครับ จะได้ราคาดี เห็นเซลล์เขาว่ากันอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอเค วันนี้นะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณเรื่องอสถานที่ที่เอื้อเฟื้อให้เราที่อีซุซุอ่างทองเอเซียนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวถ้ามีเรื่องของโปรโมชั่นดีๆ หรืออยากทราบนะครับว่ามีข้อมูลรายละเอียดการซื้อขายอะไรยังไงนะครับ โทรหาเซลล์ได้ส่วนตัวเลยครับผม ก็ได้ทั้งเซลล์อูเซลล์แอร์นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรไว้ข้างล่างให้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็โทรมาปรึกษากันได้เลยนะครับ เดี๋ยวพวกเรายินดีดูแลใช่ไหมน้องแอร์
ครับผม
โอเค น้องแอร์มีอะไรอยากจะกล่าวปิดท้ายกับเพื่อนๆในโซเชียลไหมฮะ
ก็อ่าณตอนนี้นะครับในส่วนของอ่าศูนย์โชว์รูมอ่างทองของเรานะครับอ่างทองเอเซียของเราก็คือมีโปรโมชั่นเด็ดๆมากมายนะครั้บยังไงเนี่ยถ้า
โอ
ตัดสินใจที่จะซื้ออีซุซุถ้ายังไม่ได้คุยกับพวกเรานะครับก็อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ
อย่าเพิ่งซื้อใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
มีเรื่องของศูนย์บริการครบครันไหมที่นี่
ครบครันครับทั้งอู่สีอู่ซ่อมครับมีให้พร้อมเลย
นี่เห็นไหมครบหมดเลยนะครับ อู่สีอู่ซ่อมและเดินทางมาสะดวกสบายด้วย ได้เดินทางเที่ยวด้วย
ครับ
จังหวัดอ่างทองนะครับผม ถ้าเกิดคุณมาซื้อที่นี่มีแต่เงินมีแต่ทองกลับเข้าไปที่บ้านคุณแน่นอนนะครับ
ครับ
และเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าน้องแอร์เนาะ
ครับ
ทางนั้นลาผู้ชมไปเลย สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ับ